แม้เราจะพอทราบถึงวิธีการสร้างสโตนเฮนจ์แต่คำถามที่ใหญ่ที่สุดยังคงเป็นใครผู้สร้าง ทฤษฎีที่เคยเชื่อกันมาว่า กลุ่มนักบวชโบราณที่เรียกว่า Druids เป็นผู้สร้างนั้นถูกหักล้างไปแล้ว เพราะการสร้างสโตนเฮนจ์เกิดขึ้นก่อนยุคของพวกเขาเสียอีก ปัจจุบันนักโบราณคดีเชื่อว่าผู้สร้างสโตนเฮนจ์คือชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในยุคหินใหม่ และยุคสำริดซึ่งเป็นสังคมเกษตรกรรมที่เจริญรุ่งเรือง การสร้างอนุสาวรีย์ขนาดใหญ่เช่นนี้ ต้องอาศัยการรวมตัวของชนเผ่าจำนวนมากเข้าด้วยกัน และต้องมีผู้นำที่มีอำนาจและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ในการสั่งการให้คนนับพัน หรืออาจจะนับหมื่นคน ร่วมมือกันเป็นระยะเวลายาวนาน นักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นหาหลักฐาน เพื่อทำความเข้าใจว่าชนเผ่าเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร มีการแบ่งชนชั้นหรือไม่ และทำไมพวกเขาจึงมีแรงจูงใจที่แข็งแกร่งขนาดนั้น ในการสร้างสิ่งที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะมีความหมายทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง สโตนเฮนจ์จึงเป็นภาพสะท้อนของสังคมโบราณ ที่มีความสามารถและมีความเชื่อที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้